สมพรเอ้ยมาเด้อ ขันเมียนมังเต็มปาสายาในเวทางใด ให้ตั้งใจมากหาเมื่อนี้ทำบุญแล้วแม่นว่ามีคนอื่นอย่ามัวเพื่อนไปเว แม่สมพรเอ้ย จงคอยปวดจงคอยแก่นันข้างของดอกปองน้ำขันแม่นขาแม่น้ำให้เจ้าทอเงือไก่เจ้าพายเงือหนีกะลองลอยมาบานขามผู้พา ผู้เก่านั้นคุณเขาเกินลำบากให้เจ้ามาเทศเทยาเว ข้างดอกวังใด จางว่าในตอนนี้ดวงวิญญาณแม่สมพร คือสิมาหอดเลี้ยวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกเต้าหาเอาฝ่ายเส้นขาวขาวงามงามมาผูกแขนพาดคอ
ลุกขึ้นผูกไฟเด
ผูกเอาดว้งวิญญาณแม่สมพรนี่ละไว้นันสาแล้วจะค่อยไป
อ
จางว่ามาเด้อ
มาเด้
มาเด้
อ มา
อ
มาถอน
มาบุญเด
มาฮอดห้าดหน้าดอนเจ้าอย่าได้แม่นาง
อ
เจ้า
เดโน มางดดอนหัวนามางดบาปาเตยเวลินดอกนางเฉย อย่าอยู่เศร้าระวังเกยบนเห็นนานพนาดงขันจะลงหนทางให้รับฟังเสียงของ มังดีดีอย่าเครื่องแขนแม่นสังลูกสังหลานสังพี่น้องคนใดๆก็เลี้ยวเต จงลูกกันทนให้อภัยบางอย่าแสงกรรมเด็กน้อย จางว่ามาเดือ
มาเด้อ มาเด้อ ขันมาฮอดนอกบ้านให้เจ้า ยังทุกขา น้ำโกธาน้ำสังจังแม่นไหลเอาหาย อันตรายทั้งสิ้นน้ำปักตีนเลือดเจ้าสิไหล ลาง เจ้าอย่ามัวอยู่ยังแก้มหัวดอกป่ามอน
มังงดเสกันตามถอนอย่ามัวงอนให้รีบเลี้ยงของกินมีอยู่เก่งเพ่งมีทั้งเขาแม่นใบปลาเด็กน้อง
ลูกของเจ้าอยากเห็นตัวอยากเห็นหน้าคำแรงมาตาเว้นอวย เคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินป่าหวมถ้วยจับกระบวยหวมแองน้ำแต่ข้าวกี่ก้อนลาง นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าเจ้าไปอยู่กินใส่ลูกหลานไปจังหันอยู่สุวรรณบ่มีเวรแม่นเคยเห็นบ่นอเจ้าเคยได้กินหรือบ่ ลูกของเจ้าหลานของเจ้าฝันเห็นหน้านั่งคอหม้อบ่มีข้าวบ่มีน้ำสิดื่มกิน นะ อยู่กับดินกินกับหญ้าลมหนาว มา พัดยอดไผ่ ฝนตกมายามใดทั้งเสียงลมทั้งเสียงฟ้าห้องปังปังเจ้าอย่ามัวอยู่ยังแก้มหัวป่าดอน ไปอยู่ใส่กะตำทอนขอ วิ่งบอนให้รีบตามให้รีบตาม
ว่า มา เด้อ มาเด้อแม่สมพรเด่นคำพูงขอให้ดวงวิญญาณนี่ละหันเจ้าเจ้าดอกงูคงว่าเต้าคืน ฝูงลูกเต้านี่ละให้สะเอือนลอยเมียนี่ขึ้นกราบแต่งเครื่องไทยท่านรับให้ด่วนมาถึงบ้านมีทั้งวันทั้งสมขนมเนยกล้วยไข่ อยากกินหยังลูกของเจ้านี่ลากสิตกแต่งไว้ดอกคอยทาว่ารับรองฝูงมุยันพี่น้องเพลงกะมองได้นั่งเจ้า ลี มาเด้อ เมียสมพรมากินข้าวน้ำลูกและเต้าเสียหางให้ดอกสุเกน
ไปเบิดตลอดสิ้นทั้งเนื้อจีป่าเผาให้เลือกเอาแนวกินขันเจ้ามาวันนี้
มาเด
ให้แม่สมพรนี่ละมากินข้าว
้ อ
พอบรรเทา ความ เมื่อย
มาเด
ขั้นกิน้ไปเรื่อยเรื่อยจนว่าเจ้าสิอิ่มเต็มคันแม่นเข้มให้เติมน้ำคันแม่นจางให้เกลือเติมอย่าสะลืมมือนี่กินแล้วอย่าด่วนไป
อ
ใจเย็นเย็นก่อนก็ได้ถ้าคอยเบิ่งแนวงั้นอย่าเฝ้าหันหลังกามคำแรงลงให้นอนเพียมือแรงนี่ลูกและหลานเพิ่นมีเอียงงั้นก็ให้เจ้าคอยท่าเบิ่ง ตื่นขึ้นมืออื่นเศร้าวิญญาณเจ้าจังคอยไป ดิน นอน มืออื่นเศร้าลูกและหลานกะสิเตรียมผ้าจังหันวันเข้าไว้ต่างบาทบ่ได้ขาดดีดีถวายให้แด่พระสงฆ์ ต่อจากนั้นเพิ่นกสิตั้งใจบรรจงหยาดน้ำลงสู่ธรณีพื้นแผ่นทางหลวงพ่อเพิ่นกสิว่าอิมินาบุญญากเมนะอายันจะโคทรงให้ตนเจ้าให้รับเอา
เดน้องส่วนอัฐิของเจ้าเขาสิแหมเป็นกระบวนพอสมควรถึงวัดดอกโบเฮาในตอนเช้า อนุสาวรีย์พร้อมบรรจุลงตามระเบียบเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ววิญญาณเจ้าจึงค่อยไป เด็กน้อง
จังว่าในตอนนี้อาตมาภาพทั้งสามรูปได้ข่าวสารถึงเทวาได้ข่าวสารถึงเทวดาท่านว่าลูกหลานอยู่เมืองคนนี้ลาส่งกุศลไปหาส่งพลาไปให้ด้วยดวงใจที่เป็นห่วง ยังกระตุ้นอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่รอดยังเขียนหอดอยู่บ่แล้วกุศลแก้ว
ให้ลำน้ำนั้นละนา
ว่าเน น นอนนอนนอน นอน
มา เน ในตอนนี้ ก่อนเสียลงดอกกล้วยโค้งดอกลงบอนอาวสานเจ้าหัวล นสิคืนเมืองวัดว่าอารามกวางปวงคณะแม่ออกเท่าไทยพุทธเฮาเสลากรหลานเสียทรงอวยพรบรรยายกวนบรรช่วงไทยกะยมเจ้าคู่สุขคน
โอ้ยเดน้องเจตนาเบื้องต้นท่านสั่งก่อนถวายท่านขอให้บุญบันดลอย่าทุกข์จนมองไม่ ไปทางใดให้คนย่องสุขสมปองคู่ทุกสิ่งสวรรค์โลกมีจริงเฮาอย่าได้ประมาทมั่งให้จำไว้หมู่กะยู
จังวันสาธุ สาธุ สาธุเด้อ โยมพ่อยี่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านทาราชรับพรเด้อ อุ้ยเด้น้อมบุญที่ทำในวันนี้ให้เป็นที่ประสงค์หมายเนียงเดือ ทั้งผู้ตายและผู้ยังให้ลังไหลโหมทอนท่านฟังเทศนาลองให้เจ้าใส่ห้องห้องอย่ามีวันกะเรื่องลาแม่นเจ็บแข้งเจ็บขาแม่นปวดเอวปวดเส้นแม่นเจ็บหัวปวดท้องให้ยาต้องเจ้าเล่าเศร้า
โควิดสิบเก้าอย่าได้เรามายามสามสี่ปีที่ผ่านมานายละอาเบิดเซียนขอให้พินไก่คางห่างคิงกะยมทาน มวลพี่น้องที่มาท่านอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ให้ไก่เว้นเจ้าเมือนไหม
อุ้ยเด้น้องเจ้าเฮ็ดนาก็ให้ได้ห่วงใหญ่ๆบัดเจ็บขายอย่ามีตายนอนจอหมู่มาแลงหรือเพีย ปลูกบักเขือแตงข้างอย่านางเขียวล้นป่าแม่นปลูกหวานปลูกยาบักแตงโมพริกแข็งนั่นแตงข้างบักทวงเขือ
เดน้องหรือโยมเฮ็ดให้อ้อยก็ใหญ่ๆลำยาวยาวหัวทอเฮาลำแขนโมมันสัมปะลังจอ เฮ็ดเข้ามงเข้าเมาบัดเศร้าแห้งอย่าหลุดลา ผู้ที่ท่านเงินตายามเจ้าจกใจใส่ให้ไหลท่อนเข้าที่เดิมดินน้อง
โยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านทาลาดน้องปลาแดกนี่ลาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเต้าให้เว้าง่ายนั้นฟังความเป็นเจ้าคนได้คนอย่าทุกข์จนนอนแรงให้มีแห่งพลังกาทอไพศาลเจ็ดเชือกให้อยู่เย็นจังน้ำกะยามหอนให้สมเหลือ
แม่นมีลูกมีโตให้เว้าของดีโดกให้มีศีลให้มีธรรมให้ของงามน้ำเลืองให้ดังพรของข้าเทศนาบอกเรา ขอให้โยมหมู่เจ้า นั้นสมแม
ส่ มประการนั้นละนา
สัทธาโยม น้อง
นอ ทานางการให้ทานเป็นสะพานไป สวรรค์ครวญให้
รวน
ทานทุกวันพระองค์ท่านบอกวิธีพระองค์ท่าน
บอกวิธี
กำจัดความตระหนี่ไม่ให้มีในกามลอานิสงส์มีหลายล้นทานให้คนเป็นเทวดาทานให้คนเป็นเทวดาจากแผ่นดินขึ้นสู่ฟ้าก็เพราะว่าการให้ทานเสวยสุข
ในวิมานขอ
ขอทุกท่านจงเจริญขอทุกท่าน จงเจริญเดิมเดิมเดิมนอ สาธุเทศนาประโยสาเน เอวังก็มีด้วยปการะชะนี
สาธุ